วันนี้เราพา ท่านผู้ชมนะครับ มาเที่ยวหาดคุ้งวิมานจังหวัดจันทบุรีนะครับ หาดทรายขาวๆสวยๆนะครับ ท้องทะเลสีฟ้าครามนะครับ กับน้องพลอยคนสวย
พ่ออะไรอ่ะเนี่ย
นะครับอ่า ของเล่นลูก นะครับ
เล่นมาจากไหนอ่ะ
พาครอบครัวเด็กๆมาเที่ยวกันนะครับ ตรงนี้หาดคุ้งวิมานนะครับ ตรงนี้เขาเรียก หินโครกนะครับ หินโครกนะครับ เป็นหินนี่ครับ หินโครกนะครับ มีปูมีปลาเดี๋ยววันนี้เราจะพาชมกันนะครับ นี่นะครับ หาดคุ้งวิมานนะครับภูเขาทิวทัศน์สวยงามมากครับ ในเขตคุ้งวิมาน ใครมาเที่ยวจันทร์นะครับนู่นคุ้งวิมานนะครับนู่น เจ้าเหลาไปข้างหน้านู่นครับ เจ้าเหลานู่นเจ้าเหลาไปทางนู้นนะครับ หาดคุ้งวิมาน ผมมาเที่ยวกันนะครับท้องทะเลไทย ในจังหวัดจันทบุรี สวยงามมากครับ พากินพาเที่ยวเมืองจันทร์นะครับเนี่ย คุ้งวิมาน บรรยากาศสวยๆ หาดคุ้งวิมานจังหวัดจันทบุรี เอาอะไรมาเล่น ฮะ เอาอะไรมาเล่น หาน้องพลอย น้ำเลใสๆนะครับเนี่ยครับ หาดทรายจะเป็นช่วงๆนะครับ นี่จะมีหิน โคกเยอะแยะนะครับ นู้นนะครับทางไป นี่นะครับหาดคุ้งวิมานข้างหน้าจะเป็นหาดอีกนะ ตรงช่องเขานู้นครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทีหลังนะครับหน่อย หาดตรงนู้นนะครับ ร้านอาหารการกินเยอะแยะวันนี้วันพุธ นะครับวันพุธ เลยคนไม่มาเที่ยวเท่าไหร่ถ้าเสาร์อาทิตย์เยอะเลยตึมเลยเนี่ย ครับท้องทะเลสวยสะอาดสะอาดใสใสนะครับเนี่ย น้ำทะเล หาดที่สะอาดที่สุดนะครับ ท้องทะเลจันทร์ หินโค้งหินโคกนะครับ ใครมีเรือก็เอามาลงที่ท่านี้ได้นะครับท่าหินโคกนี้ได้นะครับ ไปเดิน น้องพลอยเดินตามชายหาดมาเดินมา ชายหาดทะเลสวยๆน้ำใสๆ
น้ำเหลือตรง
เดี๋ยวพามาดูหอย นี่ครับ หอยแมลงภู่นะครับจับกับไม้นี่ฮะ นี่ครับหอยแมลงภู่นะ จับกับไม้อย่างนี้นะ เนี่ยเต็มเลยเนี่ย เนี่ยข้างล่าง นะครับทนแดดทนฝน เวลาน้ำมาก็มาจับแบบนี้นะครับหอยแมลงภู่ อันนี้หอยแมลงภู่นะครับ เดี๋ยวเราลากลงน้ำ ลากลงน้ำทะเลก่อนนะครับ หอยแมงภู่ อ่าให้โดนน้ำหน่อย นี่ครับ ไม้สวยด้วยอ่าหอยแมงภู่นะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาดูตามหินนะครับมีหอยอะไรบ้างเนี่ย ปูก็มีนะครับเนี่ย แต่หินนี่ใส่ถ้าไม่ใส่รองเท้านะคมมากนะครับเนี่ยหอย บนหินนี่คมมากครับ เจ็บตีนเลยเจ็บเท้าเลยโอ้เลื่อนเลื่อนเลื่อน นี่ครับ หินโคกนะครับ เดี๋ยวจะไปดูปูตรงนู้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูปูตรงนู้นก่อน เดินชิวๆหาดทรายมาน้องพลอย เดินมาเรื่อยๆ อ่าวิ่งไปวิ่งไปข้างหน้านู่นวิ่งไปข้างหน้านู่นพาผู้ชมไปดูข้างหน้านู่นพาผู้ชมไปนู่น เราเดินเลาะชายหาดไป กลัวอะไร เออเดินเลาะชายหาดไปลูก มา เดินไป หาดทรายสวยๆ เนี่ยท่ามกลางแดดร้อนเปรี้ยงๆเลยแดด ตอนนี้ก็ประมาณจะเที่ยงวันแล้วครับ ครับน้ำทะเล ฟังเสียงคลื่นเสียงลมนะครับ เสียงคลื่นเสียงลม ไปเดินตามไปหาดไปนะครับ เนี่ยร้านค้าเยอะแยะนะคนมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจวันธรรมดาพาลูกหลานมาหลานมาเที่ยวได้นะครับ คุ้งวิมาน ไปเดินไปน้องพลอยวิ่งไป วิ่งไปเล่นทะเลวิ่งไปเร็วๆวิ่งไปพรีเซนเตอร์น้อย แต่นี้จะมีหินมากนะครับ หินโคกหิน จะเป็นหินแบบลูกรังลูกรังนะครับ แดงๆนะฮะหินลูกรังลูกรัง ลื่น ไป พอเริ่มแสบตีนละร้อนๆเนี่ย ไปดูตรงโน้นไปดูตรงโน้น พาผู้ชมไปดูตรงโน้น
ก็ถึงถูกไปแล้วเนี่ย
อะไรแก้วไม่เอาหรอก
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เอา
ถ้าหนูไม่หนูมันจะอะไรแบบเนี้ย
เออ
ตอนนี้ตอนนี้
ดูเลเฉยๆดูเลเฉยๆน้องพลอยหันหน้ามาดิน้องพลอยหันหน้ามายิ้มดิยิ้มดิโบกมือให้ผู้ชมดิ โบกมือให้ผู้ชมดิ บ๊ายบาย เดินไป นี่ครับ เดินมาน้องพลอย มีพญานาคด้วยนะครับโน่นพญานาค มองน้ำทะเลหน้าซุ้มหน้าวัดนะครับ นี่ครับพญานาค นี่ครับรูปหินนะครับ โอ้ยลื่นลื่นหินลื่นอย่าเหยียบหิน นี่ครับหาดคุ้งวิมาน ยาวประมาณประมาณห้ากิโลนะครับ เนื้อที่ของหาดนะครับ เป็นคุ้งเข้ามานะครับ เราเลยเรียกคุ้งวิมาน ไหนอะปู ปูเมื่อกี้หลบแป๊บไปไหนแล้ว ปู ต้องพามาดูปูเล็กเนี่ย ปูเล็กไปไหนแล้วปูลมวิ่งไปไหนแล้ว ปูอยู่ไหนเนาะ ตัวเล็กมากครับตาไม่ดีไม่เห็นแล้วหลบปั๊บ ทำซอกไหนแล้ว มามาดูปู อยู่นี่ก่อนนะ นี่เนี่ยปูปูเล็กๆปูลมเล็กๆเยอะเลยครับเนี่ยปู ปูเล็ก มาน้องพลอยมาดูปูแล้ว เดินเหยียบหินนี่ดิ ปูเยอะนะ หอยอะไรเนี่ยเหมือนหอยขมเลยน่ะ เกาะหินนะครับเนี่ย เนี่ยซอกหิน แต่ตัวนี้ใครมาเล่นน้ำทะเลนะครับช่วงแดดๆเงี้ยดำหมดอย่าอย่าอย่าลงมากอย่าเปียกให้เปียก เดี๋ยวตัวดำ เออ เดี๋ยวดูปูดูปูวิ่งลง นี่ครับปูทั้งปูทั้งปลานะครับ เนี่ยแก่งหินนะครับ ทั้งปูทั้งปลา อุดมสมบูรณ์มากครับทะเลจันทร์นะครับ
ไม่
เห็นปลาไหมลูกเห็นปลาไหม
ไม่มีปลา
นี่สิ
ไม่มีปลา
นี่ครับ น้ำใสมากครับเนี่ย มามาเดินมา มาเร็ว โอ้ยตรงนี้ลึกลูกมามานี่นี่ปลาลูกปลาลูกปลาลูก ปลาเดินมาก็ตามพ่อมา ตามพ่อมาอย่าร้องโน่นปลาฝูงปลา เฮ้ยมานี่ เออน้องพลอยตกใจ น้องพลอยตกใจ น้ำลึกน้องพลอยตกใจ ปลาเห็นไหมปลาเนี่ยปลาเนี่ยลูกปลา
ปลา
ปลาวิ่งมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ปลาน้อยๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เขียน
เนี่ยเออปลากระตักน้อยๆเนี่ยวิ่งมาเนี่ย
ไม่มีเหรอ
วิ่งมาเนี่ย นะ มาเดินมาตามมา
ตอนนี้ไม่มีปลาแล้ว
ตามมาตามมา
กลับมา
ตามพ่อมา
มา
มาตามมา
กลับมา
นะครับหินสวยนะครับปูปูเต็มก้อนหินเลยลูก
เย็น
ปูเล็กๆเนี่ยเร็ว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  ปูหนีหมดแล้วเนี่ย
ไม่ดีหมดแล้ว
ปูนะครับปูเยอะ
มาเร็ว
มาเดี๋ยวพ่ออุ้มมา ได้อุ้มโอ้ย เนี่ยครับการถ่ายทำให้ผู้ชมลำบากมากนะครับต้องอุ้มหลานน้อยด้วยเนี่ย มาดูปูนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
พ่อหนู
ป๋าโชค ชาแนล
ตรงนี้มีปลาแล้ว
ช่องป๋าโชคพาเที่ยวนะครับช่วงนี้
พ่ออยากกินหน่อไม้หน่อหนู
อืมอืมหินร้อนตีน
นี่ไงปลา หมอเพียง
ร้อนตีน
หมอเพียง
ได้อุ้มหมาน้อยพ่อด้วยเนี่ย อึ๊บโอ้ยขึ้นไปก้อนหินแล้ว <coughs> นี่ครับหินโคก ตรงนี้เป็นหินโสโครกเยอะนะ
เออ
วัยรุ่นมาเที่ยวชอบท้าทายกับหินนะครับ นี่หิน วัยรุ่นเมืองจันทร์นะครับชอบท้าทาย ปูเยอะนะครับโอ้ยร้อนตีน
เออ
เดี๋ยวพอไปถ่ายซอกหินให้เขาดูก่อนนะลูกนะยืนอยู่งี้นะ อย่ามานะ
หนูไม่
<coughs> อยู่ตรงนั้นก่อน
หนูชักโครก
เออไม่ต้องตามมาเลยเนี่ยพอไปถ่ายซอกหินให้ดูเนี่ย
ฉันจะเป็นใจนะ
จริงๆ <coughs> นี่ครับบนก้อนหินนะครับ โคกเป็นโคก ครับบรรยากาศหาด คุ้งวิมานนะครับเนี่ย สวยงามครับท้องทะเล ไทยเดินมากลางแดดครับถนนตอนเที่ยงนะครับร้อนมากครับโอ้โหเหมือนไฟเลย ตีนเกือบพองครับ แสดงว่าอยู่ที่ทะเลเนี่ยร้อนสามเท่านะครับร้อนเป็นสามเท่า ของ ที่ห่างไกลทะเลนะครับ มาพลอยมาพลอยแม่อยู่นี่ อย่าลงไปตรงเด็ดนู้น นะครับภูเขา นี่คุ้งวิมานเอ้คุ้งวิมานนะครับเอ้ยไม่ใช่ เนี่ยภูเขานะครับ เออใช่หาดคุ้งวิมานนะครับภูเขา
เฮ้ยอย่าเพิ่งแม่
ด้านหลังติดภูเขาด้านหน้าติดทะเลนะครับแล้วหันไปทางทิศใต้นะครับถ้าปลูกบ้านทางนี้เขาบอกว่าหงอเฮงดี จริงหรือเปล่าไม่รู้ นะคนจีนเขาว่า ทางทิศเหนือติดภูเขา ทิศใต้หน้าลงสู่ทะเล จะเจริญไหม ที่จริงอ่ะเป็นเรื่อง ของสมัยก่อนนะครับ ถ้าอยู่ริมทะเล อืม ด้านหน้าติดน้ำทะเลก็จะเฮงหงอเฮงดี แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่นะครับหงอเฮงดียังไงไม่มีเรือสักลำ ดูแม่เขาซื้ออะไรซื้ออะไรกินอ่ะ เจนาซื้ออะไรกินเนี่ย แล้วน้องมาเดี๋ยวรถวิ่งมา เนี่ยมีไก่ยงไก่ย่างขายนะครับไส้หมู ไก่ย่างส้มตำ นี่ครับ นี่กล้วยตานี ทำไมออกลายแบบนี้
ตอนนี้ได้
<laughs> ตานีด่าง น้องพลอย วิ่งไปวิ่งมา
เฮ้ยจริง
หมึกย่างนะครับหมึกย่าง ไปไปพาลูกข้ามไปเสร็จยัง น้องพลอยรถนะเยอะแยะนะ ครับหมึกย่าง นี่ไส้กรอกอีสาน คนเริ่มมาเที่ยวกันเยอะแล้วครับชายหาดแดดร้อนๆนะ คนเริ่มมาแล้ว ช่วงเย็นอีกหน่อย ดูน้องพลอยดิอุ้ยตาย ดูน้องพลอยฮะ เป็นน้ำทะเล เดี๋ยวพาไปดูช่วงนี้ก่อนใกล้แบตหมดละ เล่นเยอะเกินไป เดี๋ยวพาไปดู ตรงหุบนะฮะ ตรงโคกหิน นี่ครับ หินโคกนะครับหินโคก นู่นน่ะท่าเรือ ท่าสำหรับเอาเรือส่วนตัวมา ลงปักเป็ดนะครับ ตรงโน้นเลยครับท่าเรือ เส้นทาง นี่ครับหิน หินโคกเยอะแยะนะครับเป็นหินโคกนะหินแบบนี้นะครับ นี่ นี่อีกด้านหนึ่งนะครับ ไกลๆนู่นจังหวัดระยองนะครับทิวเขานู่นจังหวัดระยอง นะครับเกาะเกิดเยอะแยะนะครับไกลๆ เดี๋ยวเราพามาดูปูในช่องหินเนี่ย ปึ๊บ นี่ครับ หินโคก นะ มีหินเยอะแยะ คุ้งวิมาน นี่ครับ หินก้อนใหญ่ หาดทรายสวย จังหวัดจันทบุรี เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนไปถ่าย ให้ดู อึ๊บ อึ๊บ ขึ้นก้อนหินปีนหน้าผา อึ๊บ อึ๊บเออโอ้ยตายยอดสูงสุด นี่ครับหมุดที่ดิน กลางทะเลหมุดที่ดินนะครับปักทะเลนะครับเขตทะเล นี่ครับโอ้ยขาสั่นเลยสูงด้วย นี่ครับ บรรยากาศสวยๆสูงนะครับมีหมุดปักเขตด้วยนะครับ โอ้นะครับหาด กว้างภูเขานะครับ ลมแรงด้วยนะครับโอ้ขาสั่นหมดแล้วนะ ครับท่าเรือสำหรับเอาเรือลง ไปตกเป็ดนะครับ หรือจับหมึกนะครับ เรือส่วนตัวนะครับท่าเรือส่วนตัว ครับ โอ้ยหน้ามืด ไม่ไหว สูงเกิน นี่ครับเขตหลักหมุดนะครับ หลักหมุดทะเลนะครับ เขตทะเลเขตชายฝั่ง โอ้ย ลงไปก่อนนะครับ เอ้ย ฟ้าสีคราม เลสวยๆ ครับทะเลสวยๆ เขาด้านหลัง นะครับ ด้านหน้าทะเล อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับป๋าโชค ชาแนล อึ๊บ อ่า นี่ครับ ไปถึงไหนเราก็ถ่ายให้ดูนะครับ เพื่อความสุขของ เพื่อนสมาชิกและแฟนเพจผู้ติดตามนะครับไปต่อ อึ๊บ หอยเยอะแยะเลยครับหอย หอยติดหินนี่เป็น เรียกหอยอะไรเอ่ย เนี่ยเวลาน้ำขึ้นปูชอบมาซ่อนอยู่แถวนี้นะครับ นะครับ หินโคกสวยๆ โคกหิน อึ๊บ โอ้ย โอ้ยปูปูวิ่งครับปูใหญ่เยอะ ปูตัวใหญ่เยอะนะครับวิ่งเข้าซอกหิน จะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยไม่เห็นแล้วครับหลบเร็วมากปูนะ น้ำน้ำขึ้นอาจจะท่วมหินนี่แหละครับเนี่ย นั่นปูเห็นไหมปู ปูตายดึบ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 เต็มเลยครับ เราพาดูทั่วแล้วนะครับ แบตเริ่มหมดละ หาดสวยๆ คลิปนี้ยังไงแบตหมดก็ขอ ลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับ สู่ทะเลจันทร์คุ้งวิมาน นะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะถ่ายสถานที่ทะเลสวยๆจันทบุรีมาให้ดูอีกกันนะครับ โน่นปู ปู ปูตายตาม ซอกหินนะครับ โยเยโยเยเลย ไปด้านนู้นก่อนดีกว่าก่อนแบตจะหมด ปูวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทั้งปูทั้งปลาเลยนะครับเนี่ย เห็นนะปู ปูหลบซอกหินนะครับหาอาหาร ขอบคุณนะครับที่รับชม ทะเลจันทร์สวยๆ ปลา ก็เรียกปลาตกคักนะครับเนี่ย ปลาตกคัก ซอกหินน้ำขึ้นนะถึงจะได้ลงไปอีก โอ้วิ่งหลบหินเยอะแยะเลย เอาถ่ายแค่แบตหมด ในแค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ คุ้งวิมานนะครับ ทะเลจันทร์ คนมาเที่ยวเยอะแยะเลยบนหาด น้ำทะเลที่นี่ก็เค็มเนี่ยน้ำน้ำซึมมาจากโคกนะครับเนี่ย เห็นป่ะ
เขาน่ะ